Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง 30%มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends PC League of Legends Wild Rift TFT Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่UMGRACHมั่นใจไปเติมกันเลย
ถ้าเวล120มาจะมีปีกออกมาเป็น Twilight Sparkle
เออใช่เหรอ
แม่เราจะได้เล่น LB เกิดกี่โมง เล่นเกิดแต่ไม่ชนะ ไม่กี่วันก่อน ใคร stream ในดิสได้บ้าง โอ้ไง
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว stream ให้นะ baby
มาละ
โอ้แหละ
นาซาฉันสู้ได้ต้นเกมอะ late game ก็หีระเบิด skill 3 พุ่งไปข้างหน้าทำให้ศัตรูหีระเบิดแล้วดึง
เน ว่า
minion มาเย็ดหี โอเค
อุ้ยน่ากลัวมากกิ้งก่าเป็นคนเจ็ตวิเนียนด้วยนะ
ใช่
น่ากลัวมั้ง
ไม่ใช่กิ้งก่าค่ะ อันนี้คือค้างคาวแม่ลูกอ่อน ดูด้วยนะคะ
เหมือนใน Monster Hunter เลย
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ มันชื่ออะไร เปาโล เปาลุงเหรอหรืออะไรปะ
เปาลุง
โอ้โอ้
เปาโล เปาเปา
โอ้ บาบาตาบี
ยำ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 เนี่ย
คือเป่าตัง
พี่แจ๊คหนูรบกวนฝากวางให้หน่อยนะคะ
ได้ เดี๋ยวพี่ไปวัดให้
หมากูปะเนี่ย
สรุปฝั่งนู้นอีไหน
ไม่มาหรอก
support นะอีนี่ใช่ไหม
แกไปดิตรงนั้นพี่ไปช่วยได้นะ ถ้าแกจะไป
เออค่ะเดี๋ยวหนูขอเอากบก่อน
มันตีแล้วมั้ง
อันนี้ซัพพอร์ตสี่
ไปด้วย
เดี๋ยวเอากบก่อน
กูกลัวป่ามันดักกูจังแล้วมันเก็บ stack ของมันอยู่อะ
ว่ามันมาเนี่ยนั่นไง
กำลังไป
เมซีวาบาซิมเมเซ
รักก็ไปเหมือนกัน
ไปด้วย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 
เมซีตาบาบาบัมบัมบาซาบีเมซีวา
ได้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  สวย แล้วก็น้ำหมดแล้ว
มีแฟนก็ไม่บอกกูเหี้ย คือหน้าหีมาก
14มีซ้าย โอ๊ยไม่ได้
มาสิอีเหี้ย มาสิอีเหี้ย หาเรื่องกูมึงหาเรื่องกูเหรอมึงหาเรื่องกูไอ้สัตว์
คินเด็กกำลังมาล่าง
โอเค
อีรักกดแฟดบาเลียคือตอนที่โก้ตายตรงกลางมันไม่ได้กดอะไรเลยเหรอ
เดี๋ยวหนูขอไปเอานี่ก่อนนะ
คือโก้ไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอคือ
ไม่ได้กดรีบมาเลย
คืออยากซัพพอร์ตให้ได้อี
น้อง
พี่โก้ช่วยหนูหน่อยได้ไหม
ดอกมัน
มา
มามา
มันอันนั้นหรอกนะมันมาร์กหรอก
โอเค
หาเรื่องกูอีสัตว์ เป็นไงล่ะมึงว่ากูเป๊ะไหมล่ะเคล็ดน่ะ
ระวังระวังนะระวัง
กับเก็บ คีบปากก่อนแล้วกัน ไอเด็กมานี่แน่
ไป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 กูไป
กำลังไปล่าง
เฮ้ยอะไรอ่ะแฟดเลยแฟดเลยเป็นโรคจิตเหรอ
มานี่ไง
พี่มาพี่มาพี่มา
เราได้นะมันก็เลยแฟด กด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 โดบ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 อันนี้โดบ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 
โดบอยู่โดบอยู่
มาดิ แมมบัม
กูมีฮิว
ไปไหนละอีสัตว์
ลาซาลาบีเมซีวาบาซิม
ควายโง่หรือเปล่า
โอ้ตายเถอะไอ้เหี้ย ได้ไหมคะพี่แจ๊ค
เอ้ยเนียน
เออคีมเดอะบัง
โอ้ย
เนียน ตายสักที
กวนคินเด็กให้หน่อยแต่ว่าไม่ต้องกวนละ
I will fly.
ได้นะ ได้ไม่ได้ละเดี๋ยว support มันมา
เราจะขึ้นบนนะคะพี่แจ๊คได้ไหมนะ
อือหือ
รักหายนะ
ถ้า โลกมันจะเยอะเกิน
เเข้าเลยค่ะพี่แจ๊ค
รักหายนะ รักหายนะ รักหาย
เขาอีเด็ก
กำลังไปบน รักขึ้นบน กำลังไป อันตี6วิ
มันซ้อนไงมันมีหวานหรือเปล่า
ถ้าไม่มีบอร์ดค่ะ
นี่ไง
แต่ว่าหนูกดสแกนผ่านมาไงแต่ว่าหนูไม่ได้ตีบอร์ด
รักแฟด
หวายอีควายตามกูมาทำไมเหี้ย
เจน่ากำลัง
ตรงนี้มี control หรือเปล่า
คือ
ใช่ใช่ใช่
มันไปแล้ว
เจน่าขึ้นไปดู stack ไปปักหัวที่สแต็ก
หน้าหีไม่ยอมหยุดนะมึง อีรักเนี่ย ถ้ากูตายเพราะนาสัตว์ใต้ป้อมกูจะด่า
นั่นไง
บัมบัมบาซาบีเมซีวา
บนมันอันติแล้ว ไม่ใช่บนป่า
เคลียร์ล่างเลย
มึงเข้ามาเอาสิมึงเข้ามาเอาสิอีเหี้ย
ดันยาวๆเดี๋ยวโอไปรับ เดี๋ยวโอเคลียร์เว็บหลังให้
มึงมานี่ค่ะอีเหี้ยไปไหนล่ะ
ไม่ไม่
กำลังวิ่งไป
สวยมาก
จะไปไหน มึงจะไปไหน มึงจะไปไหนอีสัตว์มึงจะไปไหน
โอ้ยแจ็คเล่นอีลิสเหรอ
เลิศ
อะไรนะคะ
สแต็กมันเอาสแต็กมาหรือเปล่า
ตอนนี้คีปมาป้อมสองเฮ้ยมีเจ
ใครเล่นอีลิสอ่ะ ซันน่าเหรอ
หนูเล่นอีลีค่ะ
น่าอยู่งี้ เว็บเสร็จพี่ไปเลย
อ๋อ
ไม่เป็นไรยาก
ตายไปเนี่ย
ได้
กลางถอยนะกลางถอยนะกลางถอยนะบอกก่อน
โอเคเอาดันต่อคินเนตอยู่กลาง
ถูกไหมล่ะถูกไหมล่ะ
เอาสักเพจสองเพจ เพจหนึ่งไป
ดูไหมล่ะ
มึงจะไปไหนอีสัตว์
กำลังไปช่วย เอาไม่ได้ละ
มึงดูด้วยว่าใครเมนท็อปอันดับหนึ่ง
พี่คิดกลับเลยพี่คิดกลับเลย
แต่ละ
ไออันสตอปป่ะเยแจ็คเหรอวะ
คือหนูอยู่นี่แต่ว่าพี่โก้นี่แหละ
พี่ 40 วิ
เรามาล่างเหมือนกันนะรักไว้ด้วย
ไม่ดูเหรอ
ฮัลโหลให้
คือพุ่งเข้าไปในบ้านเขาทำไมน้อง
เด็กแถวนี้ได้เลยอ่ะ เพราะมันมาร์โออ่ะเห็นไหมล่ะ
คืออันนี้กูพุ่งเข้าไปในบ้านเขาทำไมประเด็น
เอาไหมมาหนูเข้าละ
ได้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 
เอ๊ะ
เอ้ย
อะไรยะ
โอ้
คือ
คินเดตหายนะคินเดตหายนะจ๊ะ
คือ คือจะกด E แล้วพุ่งมันไม่พุ่งให้อ่ะ
เวลาแล้วโอเคโอเคค่ะโอเคกลับเถอะกลับเถอะ
คือ น้อง
แป๊บนึง
สองรอบแล้ว
ก่อน
กลับเถอะกลับเถอะพี่โก้ หนูไม่กลัวพี่แล้ว
ก็ของกันค่อย
ตามนะ
มาแล้ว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 พี่กวน
ตามนะ
ไม่ได้เลย
ติไปไปพี่กวนติไป
ลงไป
ของกันค่อยออกตอนคืนที่สี่เก็บดาบไว้
อุ้ยแรงมากอีเหี้ย
อติมี
อู้
อันติเลย
อู้ อู้
แบบนี้แหละที่ต้องการ
เอาเบิร์ดไปแล้วรักเบิร์ดไปแล้ว
มึงมานี่อีสัตว์
คือชัตดาวน์อีคินเด็ดได้แต่อีนาซัตคือทุบทีเดียวเมื่อกี้
หน้าหี นาซาทุบทีเดียวบอกแล้วเพราะว่าถ้ามันเกิดเราจะเล่นกันไม่ได้ซึ่งมันเกิดแล้ว
พี่โดนไปละ คือทีเดียวรู้เรื่องเลย
เคลียร์กลางเลยนะ
อ่า
ตรงนั้นคราวนี้น่าจะเอาได้เพราะว่ามันอันตีไปแล้วค่ะ
นาซาแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
รักอยู่ตรงนี้นะโอ้ระวัง
น่ะ รอแป๊บเดียวนะน่าจะอันติแป๊บหนึ่ง
อืม
มาไปแล้วบน
ไปเลยค่ะ มันยังไม่มีอันตี
รักตามไปนะ อ๋อไม่ตามลงล่าง
รักอยู่ล่าง
มาไวมากอีเหี้ย
ตายรอดก็ได้คิวก็ไม่เป็นไรไม่ตายก็ดีแล้ว
รักอยู่กลาง
หรือเปล่า
มันหรือจะตรงกูก็ได้
ตอนนี้มันเล็งหัวพี่อะ
ไว้
โอ้
เดี๋ยวไปกัน
จบ
กันบนแป๊บ ระวังนะสัก
กลับเลยก็ได้โอ้ระวัง
นาซ้ายข้างหลัง
กำลังไปกำลัง
พี่ดึงไว้ให้
ระวัง
กำลังไป
โอ้ยคินเด็ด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 
กินเล็ดกินเล็ดข้างหลังนะโอ้
ระวังนะระวัง
กำลังไปอันติมี
ทำอะไร
มาทำที่อะไร
รอด
ไปด้วย
บวกแล้วเหรอ
ดูเราเข้าไป
กินเล็ด
บวกเลยเอามังกรด้วยก็ได้ปะ
เอามังกรก็ได้มา
ไปแล้วไปแล้ว
มาก่อนเลยนะคะอยู่บน
คามาตัดไปแล้ว
ว่าเฮีย
ไว้โอ้
อ้าว
ทันไหมเนี่ย
กำลังไปกำลังไปนี่มานี่มานี่มา
ทัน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 
ทันทัน รักอันติไปแล้ว
อุ๊ย โดนลมพอดี เลือดอะ
โอ้ my god
ไปไหนอีสัตว์
ฮัลโหล
รับข้างหลัง
ไม่ได้แดกค่ะ
แฟนติแบนหมดแล้วนี่ไม่มีอะไรแล้วนี่ไม่เหลืออะไรแล้วแต่ระวังมันล็อก
ระวังตัวนะนาซัตมานะ
มานาหมด
นาซัตมานะสาวๆ
เมื่อกี้พุ่งไปโดนลมแม่งขัดพอดี น่าเกลียดมาก
เยอะมาก
ตอนนี้เราออกสแกนกันกี่คนอะหนึ่งสอง
จะออกตัดฮิวนาซัตละ หาเรื่องกูมึงหาเรื่องกูเหรอ ไม่เข็ดเหรอ เวล15แล้วนะอีสัตว์
เฮ้ยแล้วมังกรเราสับ
ของตกกับอีนาซัตมาใกล้มาแล้ว พี่ขอหลุมกลับนะ ไอ้กอมนะ
ได้ค่ะ
ไอหินในอะไร
เดี๋ยวหนูเอาบูก่อน
นาซัตมีไม่มี ghost ไม่มี ghost skill ghost ไม่มีแต่ว่าต้านเวทแล้ว สวัสดีครับแม่ teleport เปลี่ยนสีเรื่องอะไรคะ teleport จะเปลี่ยนตอน10 นาทีค่ะ สามารถ teleport ลงอะไรก็ได้ แต่ก่อนนั้นลงได้แค่ป้อม ลงอะไรก็ได้ที่มันเป็น unit ที่สามารถลงได้นะ สามารถอยู่ข้างบน
40 วิ
กูจะปักอยู่นี่แหละ
อุ้ยพี่เอกอยู่นี่ค่ะ
คิดเลยไม่มี ulti นะใช้ไปแล้ว <coughs> แกระวังน่าจะมีคนซ้อน ถ้าพี่จะเข้า
ถ้าตัดลงละ
น่าจะมีคนซ้อน เลยไม่อยากเข้าตอนนี้
เดินหน้ากับรักกำลังตามไปบน
ได้เฉลยเลยแล้ว ก็หยิบเสื้อเปิดแฟน
นาซัตฟาร์มนะ
นาซัตอยู่ล่าง โอเคได้ลุงจริงละ
skill มาใช้ auto เหรอ จันนาอยู่ข้างบน เคนเดตอยู่ข้างบน จันนาอยู่ข้างบน
รุมได้นะนาซัต
ถ้าตายก็โอเคนะซัดระวังโดนบารอนละกัน
ชิ้นสุดท้ายออกอะไรดีอะต่อแทนไปเลยเนาะ
นาซัตไม่ดันต่อ
มันตีบารอนอยู่
ไม่ได้บาลอนเลย
ลองโดนดักหลุมด้วย ตีอยู่แน่ๆ 100%
ถ้าเขาไปอ่ะ
เอาไงอ่ะ มาแล้ว
ว่าไง
ผมมา
นาซัตอยู่ล่าง
อุ้ยสวยมากนะตรงนี้สวยมาก
สวยมาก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  มึงมานี่อีลักอีลักติดช็อต
ให้พี่กันนาซัตไปนาซัตหายนะ
โอ้ยสันนะ
เอาไปเลยนั่นแหละ
จบ <coughs> กันไว้เลยพี่คริส ถ้ากันไหวนะ
ได้ได้ได้
แต่หนูไปกันช่วยก็ได้ ต้องให้โอ้
เดี๋ยวดันบน
ดันกลาง
ยิงช่วยอ่ะ
ดันกลางหน่อย ต้องดันเว็บหน่อยตอนนี้
พี่ออกรูนคิงมาไม่รู้จะ
งั้นโอ้ไปกันก็ได้เดี๋ยวพี่ดันให้
โอ้
เข้าได้นะกูไม่กลัวนะ
โอ้ยิงเข้าอ่ะ
หาเรื่องกูเหรอ
กำลังไป
หาเรื่องกูเหรอ หาเรื่องกูเหรออีเหี้ยเอาหรอเอาสิ
มันปล่อยแล้วใช่ไหม
หาเรื่องกูเหรอ
ปล่อยละ
หาเรื่องกูเหรอ
สวยมากพี่ดันต่อเลย
มันน่าจะอยู่พุ่มนี้โอ้ยกลับ
กลับมาแล้วกลับแล้ว
นาซัตกลับแล้วนะ
หาเรื่องกูเหรอ หาเรื่องกูเหรอมึงคิดว่าจะรอดเหรออีหน้าหี
มันลูกกัดมันลูกป้อมกัดป้อมมันลูกดีมากลูก
อย่าล้อเล่นกับกูนะ
ไม่ไปแล้ว
ไปโซนมังกรรอ
ป้อมเกือบแตกอ่ะ
อย่าเล่นกับกูค่ะอย่าเล่นกับกูค่ะ
ออกเทอร์มินัสดีไหมชิ้นสุดท้ายอ่ะ
เดี๋ยวเจอกูไม่ใช่น้อยนะ
ได้นะคะพี่ได้
มัน บอกว่าให้เอาไว้ ตีอีนั่นอ่ะ
ว้าย
เอาไปความเร็วโจมตีหรือว่าพลังโจมตีดี
ข้างบนสามข้างบนสามพี่หนีได้ไม่ต้องมา
ดันเวลล่างให้เว็บล่างให้ดันเข้าป้อมเลย
ตามกูให้ทันกันแล้วกัน
<chuckles>
ตีบ้านตีทุบทุบ
รักอยู่หรือว่าใครอยู่อะนะคะ
จันนาอยู่ข้างบน
โอเคโอ้ยอยู่ล่างใช่ปะงั้นพี่ด้านล่างต่อ
ใช่ นั่นต่อเลย
เดินมาไปกลาง
ตอบแล้ว
มันอยู่กี่ตัว
อยู่สองตัว
เยอะ
โอ้เยอะมาก
เยอะเลย
นาซัตอยู่กลางยันหน้าอยู่กลางระวังนะทีตัวล่าง
ระวังนะพี่เกีย
ไม่ได้มังกรก็ไม่เป็นไรนะเสี่ยงเกินไปมันมีคนตาย
ระวัง นะ
โอเคค่ะ
พี่ไม่กลัวค่ะ
มีอาจนามี
มันยังไม่อันตินะแต่ว่าฆ่าได้เลย
สตันได้นะ
เคนเดตอันติน่าจะไม่มีมั้ง
เราจะมากลาง
สตันได้พี่ก็เอาได้
มันเข้ามาสีพวกขี้อะ
แต่อีรักเนี่ยแหละตกปัญหา
ระวังนาซัตเข้าไปไฟนะตอนนี้นาซัตมันไฟไหวแล้วนะ
กำลังไปแป๊บนึงมีอันตินะ
นาซัตอยู่กลาง
สวยมาก
สักเก่งกูเหรอ
ระวังอารักษ์ด้วยนะ
มันซัดอยู่กลาง
แล้วอันติไปแล้ว
รับอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวหนูขอเอาเลือดก่อนนะเลือดหนูน้อยอ่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวฉันขอ
พี่มี teleport
หนูรีคอร์เดี๋ยว
อี
พี่มี
ขออ้อม
ดูดเลือดหน่อย
teleport พี่มี teleport ถ้าจะเอามังกรอ่ะ
แต่เลือดหนูน้อยมากเลยอ่ะ ไหวกันไหมอ่ะ
แล้วก็เดินไปเดินทำไม
โอ้ยเย็บ
นี่ไงล่ะ
โอ้กันให้
โอ้พี่มาโอ้
หนูกำลังไปหนูกำลังไปช่วย
ไปด้วยเหมือนกัน
เอาไป
อันติเปิดเลยค่ะ
ไปออกมันกดโกดปล่อยมันปล่อยมัน
มาเยอะโอ้ระวังทางนั้นอะ ตรงนี้มีรักกับไอ้ตนา
มังกรเลยก็ได้ค่ะ
หาเรื่องกูมึงหาเรื่องกูกูตัดดึงกระชากหีกลับมามึงไปไหน
สวยมากค่ะสวย
เป็น
อีสัตว์ใส่
มากสวยมาก
เหี้ยอะไร
เป็นอีสัตว์
เป็นเหี้ยอะไรอีรักอะหลายรอบแล้วอีสัตว์
เมื่อกี้สะดุ้งอ่ะดิ
หน้าหี
น้อง
อย่าเล่นกับกูนะ
แมงมุมพี่รักค่ะ
มึงอย่าเล่นกับกูนะ กูเมนเคลสอันดับ 0.5
ด้านล่างต่อเลย
อีรักนี่หลายรอบแล้วกูพุ่งใส่เลยอีดอก
โก้สวยมากเมื่อกี้สตันนาสัตว์ ถึงแม้แกจะตายก็ตามก็มันก็ตายอะ ทำดีก็ชมทำไม่ดีก็ด่า
<chuckles>
มีคนทางนี้ 2-3 คนอะ มีเคนเด็ดมีอะไรด้วย
อะไรวะ
คาม่าอยู่นี่ค่ะ
ไม่รู้ค่ะกูตีบ้านไส้แตกแน่
กินเด็ดมากพี่
โอ๊ย แล้วแม่โทรมาอีกวันหนึ่งนะ
นี้ส
กินเด็ดมากพี่
ดาราสาว
กลับบ้านกันก่อนนะสาวๆฉันกลับแล้ว
เหี้ยอะไรเนี่ย
อ่ะ
ขอหลุมอีกหน่อยแล้วกันเพราะว่าจะได้ของแล้วจะได้ของเจาะละ
ฮัลโหล
นี่
ผัดไทย
พี่กลับแล้ว
เขาไปกี่โมงอะ เขาไปกี่โมงอะ
คินเดตจะมาฟาร์มป่าเราข้างบน
นั่นหนูจะได้แบบ
มึงอย่ายุ่งกับบูนะกูรู้ว่ามึงอยู่บูอีคินเด็ด
อีเหลืออีก300อ่ะ
มึงอย่ายุ่งกับบูนะ
ขอไก่ได้ปะ
อ่า ถึงไม่ใช่ป่าแต่จะพูดทำไม
คามาเจนน่านาซาจูล่าง
แฟด
โอเค
เป็นไงล่ะเจอโซ่กูทีเดียวกูรู้ว่ามึงอยู่นี่อีตอแหล
จะขอหมานะ
จะมาไปเลี้ยงหรอ
ค่ะ
รอบาโซนบาลอนหน่อยก็ได้น่าจะได้อยู่
หนูจะออกไอ้บัญชีกันรัก
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นคนเดิน เฮ้ยเหลืออีก200อ่ะ
สอง
เป็นที่อะไรควายไม่โดน
นี่อีสัตว์
นี่
เมนไหมล่ะเมนไหมล่ะ
นาซาจะล่างโอไปกัน
โอ้กันเลยก็ได้กันไหวใช่ไหม
งงไหมล่ะโอ้งงโก้งงใครโอ้สรุปใครงง
เคลียร์เว็บได้
พี่โคอันตีอะไรอะ
มันไม่ผลักอ่ะ
สรุปใครงง
เห็นละ
แต่ว่ามันอันตีอ่ะ
บาลอนไหวไหมไหวนะมันไม่มีป่าพี่ไปช่วยพี่เมียนตีอยู่
ได้ แต่ว่าตอน
ล่าสุดนาซัตอยู่ล่าง
ไม่กลัวไม่กลัวเอาบาลอนกันดีกว่า
หวอดปะเนี่ย
มันน่าจะกันบ้านมันไม่มาหรอก
โอเคกลับบ้าน
ไม่ต้องกลัวพี่เข้าให้อีพวกเหี้ยข้างหลังอ่ะโดนพี่
เอาบอลเลย เดี๋ยวกันเว็บกลางให้
สแกนไหมสแกนครับ
ตะลุมบอลหีเบิดหมด
ถ้าเกิดมันมาเดี๋ยวลงมาซัดเอาได้
ไม่มีใครมา
หนีโอ้โอ้
กลับ
ดึงมาทำไม
ออกของได้พอดี
สมัยแม่นปะล่ะ
ทำไมแม่นนะ เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
วะ
แล้วกรีดไม่ตัดเลยอีดอก แล้วคนโดนไม่กรีดแต่คนไม่โดนอะกรีด
อะไร
เป็นห่วงไงคือ
คือโดนอะไร
คือว่าเฮ้ยเดี๋ยวมาดันกลางต่อมาซูมไว้ก่อนดีกว่าสรุปกูโดนเลย
เออคือโดนอะไร
คินเด็ด
คือลาคือแม่ลาปลาช่อนมาก
แล้วคนโดนไม่กรีดคนไม่โดนกรีดดังมาก
โอ้ยโป
นาซาสแต็กเท่าไหร่แล้วอะ
เฮ้ย
500 600 700เดี๋ยว
นั้นน่าจะ
สรุปเท่าไหร่
หนูว่าพี่คิดตัวว่าผมว่าพี่คิดน่าจะยิงได้อยู่
เยอะแล้วมั้ง
1,000แล้วมั้ง
ที่ของครบแล้วอะตอนเนี้ย
ข้างล่างน่าจะมีคนดักกู้กว่าแล้ว
ระวังนะแจ็คน่าจะเยอะอยู่อะ
เฮ้ยนาซัต
800ละ800 800จะ900ละ
เอาไงเราจะไปนาซัตก่อนเลย
เอานาซัดก่อนเลย
มีลงไปแล้ว มีอันอีกไนนะมีอาร์ไนอีไน
มาเถอะลาก่อนค่ะ
เอาเลยมีฮิว
กลางสามล่างหนึ่ง
มีฮิวมีอันติมีแฟลช
ตีไหวอยู่แล้วพี่คิดอะยังไงมันก็ไม่มีแฟดอยู่แล้วมันเป็นแค่โกสอะยังไงเราก็ซีซีเราเชนอะไรกันไหวอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดิน อยู่ระยะปะเนี่ย
มันน่าจะกลับ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
นี่ไงอยู่ระยะ
โออันติหรือทำอะไรก็ได้ให้มันสตันอะ
คือมันเดินอ้อมกำแพงอ่ะ
นี่ไง
สวยมาก มันล่อไปหรอนั่นไงล่ะ
โอ้
โอ้
มันทุบใช่ปะ
เลือด
กำลังไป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 อย่าเพิ่งตายนะ
80%น่ะ ทีเดียว
กูมาแล้วลุย
คือเลือด 80%ทีเดียวอีดอก
ไป
นี่วอร์ดว้าย
โอ้
มึงมานี่อีรักเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
พ่อตายลีหมอน้อย
เป็นไงล่ะชอบไหมล่ะชอบแบบนี้ไหมชอบเคล็ดแบบนี้ไหมล่ะ
ของไม่ได้เอาแต่ของไม่ได้
ชอบมาก
ชอบมาก
อยากจะเลียให้หรือยังล่ะ
ไปไหนกะหรี่ไปไหน
ชอบมาก
อยากจะเป้ย
อีคาม่าไม่อีคาม่ากับ
เดี๋ยว
ช่างหัวพ่อมึงเถอะอีคามานะมานี่
คาม่าอยู่นี่กับ
เดี๋ยวพี่จะทำให้ดู
เอาไม่ แต่มาค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่เกิดพี่
มึงดูบ้านมึงจะเละไปหมด
ไถลากยาวเลยนะ
ได้ค่ะพี่คริส
โอ๊ย
10 วิเดี๋ยวพี่เกิด
เอาใคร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 
แฟดเลยคือ
นี่ฆ่าแม่งจบ
คามาแฟดแล้ว
เอาเลเจนดาเรียเหรอ
นี่
แรง
กลับบ้านกันเถอะ
เอา
จบ
มึงหาเรื่องเหรอมึงหาเรื่องเหรอ
จบเลยจบเลยจบเลย
เฮ้ยหูแรงมากเลยอ่ะ
จบเลยเดี๋ยวรักเกิดเดี๋ยวรักเกิด รัก5 4 3 2 1
ปับปรับปรับโอ้
เอ๊ะ
มาเคลียร์คลิปก่อน
กำลังดันทีมเข้าไป
น่าจะจบไหมอ่ะ น่าจะเกิด
อันติมีนะลุมได้อยู่
อีรักหาเรื่องกู
นี่ดาม่าขึ้นไปอยู่
ว้ายพี่
ใจเย็นๆนะ
ไปละ
สันนะสันนะ
เอา
เอา
คือคนที่เข้าอย่างกูไม่ตายนะ
เอา
ตอนนั้นเข้าทำไมพี่ไม่ได้เข้านะ
คือ
คือ ก็รู้ทุกคนจะเข้ามันเขาแจ็คคาดว่าทุกคนจะเข้าหมดหนูก็เลยเข้าไป
ทุกคนบอกพี่แจ็คอยากคือพี่ก็ไปแล้ว
<chuckles>
แต่ซันน่าคือใจรักเกินอันนี้
อืม
เอลเดอร์เอลเดอร์เอลเดอร์
เปิดเลย
มันเกิดทันไหมไม่รู้
ยังไม่เกิดค่ะ
ยังไม่เกิด
เปิดเลยมันใช้เวลาเดินมา30 วิอ่ะ
อี สนา
พี่คิดระวังโดนแบบโปะ
ได้ ไว้เสียงที่อะไรอ๋อ
มาก่อน
วาด
อุ้ยได้ได้เฮ้ยแต่ว่ารักมันอันติได้อ่ะ
มันไม่รู้ไง
มันรู้มันปักไอ้นี่มา
รู้ว่าค่ะเมื่อกี้ไม่บอก พระ
ตีเลย
ตีเลย
สวย
โอฆ่าได้ตัวหนึ่ง
วิ่งวิ่งจะเข้าเหรอ
โอฆ่าได้ตัวหนึ่งอ่ะได้ตัวอีกตัวตายแล้ว
อุ้ยตายตายสอง
มึงหาเรื่องกูอีพวกเหี้ย
ว้ายพี่เจ๊
ไปละ
อีรักอีสัตว์อันติมาไอ้หน้าเหี้ย
กลับมาแล้ว
ก็
อ้าวพวกแกตายกันหมดแล้วเหรอทำอะไรกันอะ
โอ้ เอาคือ
ใช่ <chuckles> พี่โดนอันนี้อันติรักอะเมื่อกี้
เอา
เห็นแล้วหลักอันติโดนบิ๊กคลีสพอดี
คือแล้วสกิลอีคูดาวพอดีทุเรศมาก
กูรอดน่ะเพราะว่า กูเห็นมันไม่โฟกัสกูเท่าไหร่กูก็เลยเอาไปละ
<chuckles>
มาโฟกัสคนอื่น
ขายอันไหนทิ้งออกกันเวทสักที
ของฉันครบแล้วพร้อมบวก
สักอันดีไหม
อยากฆ่าคิงเด็กอ่ะ
จริงเด็ก
คิงเด็กอ่ะ
จริงเด็ก
พี่ชูวันนี้
บูลลี่เหรอ
ร้านหยุดแล้วหรอปิดร้านแล้วหรอ พี่ชูลา
เดี๋ยวนะ
อ๋อพี่ชูไปกินข้าวมานี่นะ
อุ้ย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 
ขายอันไหนทิ้งออกไอ้นี่ดีอะ
รองเท้าไง
วีเอ็นดีไหม
อุ้ยโป๊ะจบ
ลา
ไม่หนูป่าดลำทัน
1,000ต้องการ1,000ต้องอีก300
บัมบัมบาซาบีเมซีวาบา
อันนี้เท่าไหร่
คือพี่มีเอลเดอร์อยู่นะแต่พี่ก็ไม่กล้าสดคนเดียว
200
ไม่งั้นหีระเบิด
ซานีตาบาบา
มีกันหรอ เอ๊ะ
เออ Look at me
นี่
I'm
แรงมาก
ว้ายนาซัตอะเอาไงดี
beautiful crazy พี่อยาก
สวดหีมาก
เคลียร์บอร์ดได้ไหมครับ
จัดการอีเหี้ยตรงกลางกูมาแล้วเหี้ย
อยู่คนเดียว ไม่กลัวผีเหรอ
ไปไหนล่ะ
ไปกำลังไปที่เดินตามมา
มึงมานี่อีเหี้ยเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
ว้าย
โอ้ยข้างหลัง
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรอีเหี้ยเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
นี่บัมบัมซาบาบา
เป็นอะไรมึงเป็นอะไรเป็นอะไรมึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร
ด้วย
มึงเป็นอะไร เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้มึงเป็นอะไร กูเป็นอะไร
กูให้หนึ่งแมตช์
ไปละ
ต้องไม่ตาย
เอาบาลอนไหมล่ะบาลอนจะเกิดยัง
บัมบัมซา
ได้ค่ะได้
อาบาลอนเลยก็ได้
ได้แล้ว
คือกูเป๊ะมากกูวิ่งแบบสวยอะ
10 วิ
สแกนหนู30 วิอ่ะ อ่ะพี่โก้เวลาอีเวนต์ออก
ช่างมันเอาเลยเอาเลยมันมาไม่ทันหรอกยกเว้นรักจะอันติละ
เดี๋ยวพี่ดันล่างให้
พี่โก้มาลาได้จังเลย
พี่ดันล่าง
มันมาไม่ทันเอาเลย เปิดเลย พี่คิดไปช่วยด้วยไปช่วยด้วย
ไป
ไปช่วยด้วย
<chuckles>
<chuckles>
คือหนูเป็นแมงมุมนะคะหนูไม่ใช่เอที
ไว้
รักมาไม่ทันแหละมั้งมาไม่ทันโอเค
นี่
กู teleport ลงล่างเลยแน่จริงมึงก็มากันบ้านสิ
ได้ค่ะ
บัมบัมบาซาบี
เอาไม่ใช่เลมัน
เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวตาย
รองเท้าขายทิ้งแม่งเลยออกวิกเอนรำคาญอีรัก
ระวังโดนล้วงนะนาซัต stack เยอะมากแล้วพี่คริสอะพี่คริสน่าจะต้องระวังตัว
ได้ แต่อีนาซัตเมื่อกี้คืออึ้งจริง
จึงเลย
เลือดประมาณคือลดไปไม่กี่ข้อเองอะแม่งทุบทีเดียวตายห่าเลย
สแต็ก100 ล้าน
หนึ่งหลอดแล้วนะขึ้นมา
1,000 แล้วสแต็กอะ
แผลกันหมด
คือถ้าไม่รีบจบเราจะเละกันหมด
กำลังไปค่ะ
พี่เดชไม่มาเหรอ
เดี๋ยวเรามา
เราต้องดัน3ทางไปเลยก็ได้มั้งเรามีบาลอนอะ
ได้ค่ะได้
เฮ้ยอีรัก
ติ๊กช็อป
ลองโดนดักนะคะ นั่นไงล่ะโยโอโป้ง
ลา
ไหนเพิ่งเกิด
อ๋อ
โอ้เพิ่งเกิด ตายแล้ว
คือเราดันไม่ขึ้นเนี่ยเพราะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
เอา
ไปพี่โก้ดันกลาง
เดี๋ยวไปดันบนเลย
อีจนาออกเวท เพิ่งออก
ตัวดันเลย
คิดเด็ดมาข้างล่างลาก่อนจ้าตามกูให้ทันกันแล้วกัน คินเด็ดอยู่ข้างล่างแรงแล้วก็เลยไม่อยากสู้
มันมีบอร์ดหรือเปล่าหรอปะ
คินเด็ดคินเด็ด
ดันบนอยู่
ดันมาเลยดันมาเลยฉันดันล่างอยู่
ที่ว่ามีวอร์ด นะ
นาซัตอยู่ข้างล่างดันได้ไหมคืออีฮีจะทำได้หรือเปล่า
ลองตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวระวังแกนี้นะนั่นไงล่ะ
พอโลออกให้แล้ว
จบ
อ่ะอันติแป๊บเดียว
ลาก
อันติดันใคร
โอ้
เรียบร้อย เฮ้ยทำไมถึกจังเลยต้านเวทเหรอ
ตันเวทตันเวท
นั่นเว้ย
ไม่ได้
อ้าวมาสิกูก็ยิงกับมึงได้ทั้งวันนะอีดอก
เอาสิ
<chuckles> นี่
นี่
ก็ยิงกับมึงได้ทั้งวันนะอีควาย
นาซัสกำลังจะกลับไปเติมนะระวังสาว
แต่แล้วนะคะ
มาอันติอันเตอร์อะไรยะหญิง กูก็มีเหมือนกันค่ะ
ๆนี่ เออนี่ โก้ทำอะไร
ไปโก้ <laughs> โก้
โก้ทำอะไรอ่ะ
พี่คิดต้องยิงนาซัสนั่นแหละ
พี่คิดรอหนูตัวใหญ่แป๊บนึง
เกือบล้าน
หนูมาแล้ว
วะแป๊บนึง
อย่าทำพี่คิดนะมึงหาเรื่องกูเหรอมึงหาเรื่องกูเหรอ
จะทำไมอ่ะ
กดผิด
อีสัตว์มึงหาเรื่องกูเหรอมึงหาเรื่องกูเหรอหาเรื่องกูเหรอ
กดผิด
หาเรื่องกูมึงหาเรื่องกูมึงหาเรื่องกูตบนี่
เทศมาจบ
เนี่ย กดผิดอะ
คือไม่เห็นใครทำ
เหี้ยมากเล่นมาก อยู่ดีๆ